ช่วยผมตามหามันด้วย นะวุฒิช่วยตามหาเมียผมหน่อย นะนะ นะช่วยตามหาเมียผมหน่อย
อย่า มึงอย่าร้อง อย่า กรรมหมอผีซีรีส์นิทานกรรม มาแล้ว
นี่พี่จะไปไหนเนี่ย ดูดิทางทั้งเปี่ยวทั้งรก
เออนะ จะไปหานวุฒิแกหน่อยอะนวุฒิแกหายไป20 ปีแล้วนะและแกเพิ่งกลับมาเนี่ย
นี่ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยดีด้วยเนี่ย
แล้วเป็นอะไรอีกอะ
คนท้องอ่ะพี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
นวุฒิ นวุฒิใช่ไหมเนี่ย
เออ ข้าเอง
โอ้โหแทบจำไม่ได้เลยนะนวุฒิแล้วไปทำอะไรมาเนี่ยแล้วไปอยู่ที่ไหนมานวุฒิ
กูไปอยู่กับเพื่อนที่สุรินทร์มา ดีใจด้วยนะ เองได้ลูกชาย
เฮ้ย
เออ น้ารู้ได้ยังไงจ๊ะว่า ฉันได้ลูกชาย
เฮ้ยนี่แสดงนวุฒิก็มีวิชาด้วยเนี่ยใช่ไหม
อืม
ถ้าอย่างนั้นน้าก็ดูดวงได้สิจ๊ะ งั้นดูดวงให้ฉันหน่อยจ้ะฉันอยากรู้ว่าลูกฉันออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ได้เซ่ ดวงเองกำลังมีเคราะห์ มันจะส่งผลถึงลูกของเองได้
ยังไงคะน้า
หากเกิดลมเพลมพัด มันจะพัดเอาสิ่งชั่วร้ายมาเข้าเองกับลูก
แล้วมันต้องทำยังไงคะ
เองต้องใช้บุญปกป้อง เองต้องรีบไปทำบุญ
งั้นวันพรุ่งนี้เราไปวัดกัน
ไปวันนี้ไม่ได้เหรอพี่
โถเธออีกสักพักแล้วมันก็มืดค่ำแล้วพระที่ไหนเขาจะมารอแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้สีผึ้งป้องกันภัยของข้าไปก่อน
ค่ะ
กลับมาหากู กลับมาหากู กลับมาหากู
ฉันไม่ไหวแล้วพี่
นอนก่อนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
กลับ มา กลับมาหากู
หนิง หนิง อยู่ในครัวหรือเปล่าอ่ะหนิง หนิง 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 คุณตำรวจครับ ขอแจ้งความหน่อยครับ
ครับผมขอทราบชื่อผู้แจ้งก่อนนะครับ
เมียผมหายครับ
ใจเย็นๆค่อยๆเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
คือ นะวุฒิเห็นเมียผมไหมอะไอ้หนิงอะไอ้หนิงมันหายไปอะ มันมีของเหมือนที่น้าพูดเลยนะวุฒิช่วยผมตามหามันด้วยนะวุฒิช่วยตามหาเมียผมหน่อย นะนะ นะช่วยตามหาเมียผมหน่อย
อย่า มึงอย่าร้อง อย่า
นะวุฒิ นะวุฒิ นะวุฒิช่วยผมด้วย นะวุฒิ
หมอผีคือผู้ที่เลี้ยงผีโหงพรายเพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยการบังคับกำกับด้วยเวทมนต์ โดยเฉพาะวิญญาณผีตายทั้งกลมที่มีความขลังทรงพลังความเหียน ผ่านวันคืนอันโหดร้ายคนบางคนเมฆหมอกแห่งชีวิตยังไม่หมดสิ้น แม้กระทั่งสิ้นลมหายใจไปแล้ววิญญาณยังจะถูกตรึงด้วยฤทธิ์แห่งมนต์ดำอันด้วยวิชาไสยศาสตร์มีอยู่ด้วยกันหลายแขนงวิชาตามความต้องการของกิเลสตัณหามนุษย์ซึ่งมีมาแต่โบราณกาลโดยแต่ละเคล็ดวิชาต้องการวัตถุดิบหรือสิ่งที่จะมาประกอบทำให้เกิดพลังอำนาจตามความเชื่อไม่ว่าจะเป็นดินเจ็ดป่าช้าหรือผีตายทั้งกลมที่ได้ทั้งวิญญาณแม่และลูกเอาไว้ใช้งาน กุมารทองที่พาเด็กออกจากผีตายทั้งกลมนำมาทำพิธีย่างไฟเป็นความเชื่อว่าฤทธิเดชเข้มขลังขมังเวท ผ่านกาลเวลานับ10 ปีอาคมขลังยังไม่เสื่อมคลายจองจำวิญญาณผีที่น่าสงสาร
กูให้มึงไปฆ่าไอ้แดง
กูไม่ไป
กูสั่งให้มึงไปฆ่าไอ้แดง
กูไม่ไป ทำไมกูต้องทำตามคำสั่งมึง
มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม
อย่าทำอะไรลูกฉันนะอย่า ฉันยอมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่แดงเป็นอะไรตายเหรอ
เห็นมันดีๆอยู่นี่หว่า
ไม่รู้ ถึงเช้ามา ก็เห็นอย่างนี้จุกปากตาย
ฮะ แล้วทำไมมันลิ้นจุกปากตายวะ แล้วใครไปบีบคอมัน
ก็ผีไง ผีบีบคอมัน
ผี
ใช่ ผีของอาวุธ
ผีของอาวุธเนี่ยนะ
ใช่ พี่รู้ใช่ไหม ว่าอาวุธแกเล่นของ ที่เคยแกเคยมีมาจากเขมร
แทบจำไม่ได้เลยนะนวุฒิแล้วไปทำอะไรมาเนี่ยแล้วไปอยู่ที่ไหนมานวุฒิ
กูไปอยู่กับเพื่อนที่สุรินทร์มา
นี่มันเรื่องอะไรกันวะ
เพราะที่ที่อาวุธอยู่ มันเป็นชื่อของพ่อแดง พ่อแดงเขายกให้แดงแล้ว แต่ยังตกลงกับอาวุธไม่ได้
หากเกิดลมเพลมพัด มันจะพัดเอาสิ่งชั่วร้ายมาเข้าเองกับลูก
เมื่อได้คิดสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามามันอาจจะมาจากคนใกล้ตัวที่ชั่วร้ายก็เป็นได้ คนเล่นของมีความระมัดระวังตัวเป็นพิเศษในทุกย่างก้าวแต่สี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเมื่อทวารใดทวารหนึ่งเปิดอาจจะเป็นจังหวะที่เปิดรับหายนะเข้ามา ถูกกระหน่ำซ้ำตีจนน่วม ความบอบช้ำทำให้พลังลดน้อยถอยลง ทั้งพลังกายและพลังเวท หมอผีตายเพราะผี กฎแห่งกรรมทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดดวงซวย อาจเกิดจากการกระทำไม่ดีในชาติปางก่อน จริงหรือไม่คงสุดแท้แต่ใครจะเชื่อ แต่ถ้าเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เราก็จะคิดดีทำดี โลกนี้ก็จะมีแต่ความสุข
บาปบุญอาจมองไม่เห็น กรรมเวรมีจริงไหมนั่น อย่าต้องรอเอาไว้ชื่อ เมื่อเวรกรรมตามทัน ถึงวันนั้น มันอาจจะหมดเวลา